สวัสดีครับพบกับหนุ่มพลัดถิ่นแดนอิสานนะครับวันนี้เราจะมาทำไก่กับไข่พะโล้นะครับผม มีไก่สับไว้แล้วนะครับ มีไข่ไก่นะครับต้มไว้เรียบร้อยนะครับผม5 ฟองนะครับวันนี้ใช้5 ฟองครับ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับมีรากผักชีนะครับผม มีกระเทียมนะครับอบเชยนะครับ น้ำปลาครับ พริกไทยป่นครับ ซีอิ๊วดำครับ รสดีนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผม ใครจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับผม นะครับผมไปดูวิธีทำเลยครับ ไก่ไข่พะโล้นะครับผม ไปดูวิธีทำเลยครับผมโอเคครับดูวิธีทำเลยครับ น้ำซุปนะครับผม นี้ใช้4 กระบวยนะครับ น้ำซุปเดือดนะครับผม ใส่ไก่ที่เรา สับไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต่อมาก็อบเชยนะครับผมอบเชย กระเทียมทุบนะครับ รากผักชีครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม ง่ายๆครับรวดเร็วครับไข่ไก่ลงไปเลยครับ ต่อไปเป็นการปรุงนะครับผมน้ำปลาครับ น้ำปลาช้อนนะครับรสดีครับ รสดีครึ่งช้อนนะครับผมน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณช้อนนะครับใครชอบรส หวานนะครับก็ตามใจชอบเลยนะครับผม ซีอิ๊วดำครับ สีสันให้ไข่พะโล้นะครับผม พริกไทยป่นครับนิดนึงครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมจนไก่สุกนะครับจนไข่ได้ที่นะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมจนไก่กับไข่นะครับได้ที่นะครับผมสุกดีนะครับ ใช้ประมาณเวลาประมาณ15 นาทีนะครับเคี่ยวจนไก่สุกนะครับ ไข่สุกดีนะครับผม ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับผม ได้แล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ไข่พะโล้นะครับผม กับไก่นะครับ โรยหน้าด้วยผักชีครับ ได้แล้วครับผมไข่พะโล้นะครับรวดเร็วครับง่ายๆครับผมลองไปทำตามดูนะครับผมอร่อยแน่ครับผมรับรองครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มพลัดถิ่นแดนอิสานนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ